ใช่ครับ ที่ตั้งปกติอยู่ที่ลพบุรี
พี่สุริยาเมื่อกี้พูดอะไรฮะ
อ่าถ้าพี่น้องทางสุรินทร์บุรีรัมย์มาก็สามารถนี่ครับ
นี่แหละฮะท่านนี้แหละฮะพี่สุวิทย์
ครับ
โอ้นี่ครับพี่
พี่สมบูรณ์
เป็นภาษา
พูด
พี่
ที่
ภาษาเขมร
สมบูรณ์
นี่ตีสีเป็นพี่น้องกันเลยนะ
เลยพูดภาษาเขมรเลยนะ
ជំរាបសួរ
โอ้
បងប្អូនប្រជាជនពលរដ្ឋទីមោប្រជុំ
อืม
ទីសនេហាកបកបរូប
โอ้
សុខសប្បាយជាទេ
เออ
សំរាប់ថ្ងៃនេះប្រជាជនពលរដ្ឋទាំងអស់នេះ
ครับ
ទីមកប្រជុំថ្ងៃនេះហូបបាយហើយនៅ
โอ้
អ
มันแปลว่าอะไรอะพี่
ូ ครับ
เอา
ผมฟังได้นะ
เอาแบบเอาแบบแปลแล้วแต่ว่าลากเสียงเหมือนกันได้ไหมอ่ะ
เอาแปลหน่อยสิ
ครับสวัสดี
พี่สุวิทย์ไม่ไม่
สวัสดีครับ
ไม่พี่
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่รักทุกท่านครับ
เออ
วันนี้ท่านมาร่วมชุมนุมในวันนี้ท่านรับประทานอาหารกันมาหรือยังครับ
นี่เป็นห่วง
นี่โอ้เป็น
ครับ
อ่า
ห่วงปากท้องกันเลย
ครับเป็นห่วงปากท้องพี่น้อง
เออครับ
นะครับถ้าหากว่าท่านมาแล้วนะครับตรงนี้ผมไม่ได้พูดภาษาเขมรนะครับก็วันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่ผมได้ช่วยครับตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชานะครับแต่ก็ยึดเหนี่ยวมาโดยตลอดว่าผู้ร่วมชุมนุมนั้นนะครับส่วนมากแล้วถึงจะมาทุกภูมิภาคของประเทศไทย
อืม โอ้
เราก็เป็นคนไทยด้วยกันครับ
ครับ
และก็ ที่ภาคภูมิใจที่เราสามารถทำความเข้าใจได้นั่นก็คือเห็นผมเห็นธงไตรรงค์ปลิวไสวมา
อืม อืมครับ
ทุกคนนั้นต้องมีศูนย์รวมจิตใจอยู่ที่ธงไตรรงค์อย่างแน่นอน
โอ
นะครับตรงนั้นผมก็ได้ใช้คำกรไปบ้างเล็ก
้ครับ
เหลือ
น้อย
ยังจำได้ไหม
ตามภาษาของทหารที่ปฏิบัติงานตามแนวชายแดน
เออ ครับ
นะครับ ภูมิใจเถิดเกิดมาเรามีชาติเรามีพระศาสนาพาสุขสันต์เรามีชาติศาสตร์กษัตริย์องค์ราชันเป็นมิ่งขวัญแผ่นล่าทั่วฟ้าไทยถึงจะเกิดเหนือกลางอีสานใต้ก็ไทยแท้สามัคคีกันแน่วแน่อย่าสลาย วัฒนธรรมล้ำค่าอย่าเสื่อมคลายดำรงไว้ซึ่งชาติศาสตร์กษัตริย์รัฐของเราถึงเรานั้นจะกินข้าวกันมาคนละหม้อข้าวนั้นหนอก็มิเกิดมาพระสุธาไหนก็เกิดมาจากผืนแผ่นดินไทยรักกันไว้ดุจน้องพี่ดีต่อกันครับ
โอ้
โอ้ หายเลย
หน้าพี่นะนะบอกตรงเหมือนคุณฮุนเซนนะ
พี่
ฮะ
นี่ผมอะมองพี่เขาเนี่ยพอพูดไปนะเหมือนกับโฆษกหรือมัคคทายกยังไงก็ไม่รู้นะเออเอา
มีบางส่วนเหมือนนะ
เขาเป็นทหาร
จริงๆนะ
เลย
พี่อย่างนี้คลายตัวเลยนะชาวบ้านนี่นะครับอ่อนตัวเลยนะจากที่แข็ง
เขาเป็นทหาร
อ่อนตัว
กร้าวมาถ้าฟังอย่างเงี้ย
จากที่แข็งตัว
เออเอา
อะไร